สวัสดีครับ ร้านมาวินเชียงกงครับผมมีรถบัสเข้าใหม่ครับผม ที่เราซื้อไว้จากโคราช จำนวนสามคัน คันหนึ่งขับมา อีกคันหนึ่งลากมานะครับ
พุ่น
โอ้รถเป็นจอดมันซื้อมาคนมันสองมาอันนี้งานงานเนี่ยคนประมูลมาท่าน
คันหนึ่งขับมาในบ้านเห็นไหม
ในบ้านสามพัน เอามาหมดแล้ว คุณไปดูกันบ่
อันนี้มาดูเงินคุณมาดู
คุณไปดู คุณไปดูเลย อันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นฟังซื้อกันเลย
มันมันถึงรถเก๋งมาให้ทำกันนะรถ
ถอยถอยถอย ถอยนะ
ถอยจักหน่อย บริษัท อีสานชายรัฐจำกัด ไปพิษโลก
โอ้ย เดี๋ยว ตอนนี้บอก
ตอนนี้แล้ว ตอนนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าขึ้นไปเบิ่งในบอกพี่พี่ บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวมื้ออื่นจะรีวิวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนี้ค่ำแล้ว
นั่งอันอันแล้วก็นั่งอัน ถังมานั่งออกลากออกมาถังพับลงหลังมา
ใส่บอ วี ไอ พี เอาคือมีแต่ขี้ดินใน
รถมันจอด
จอดก็สิมีขี้ดินวะ อ๋อนี่บอบอ วี ไอ พี
เออบอกพี่พี่
โอ้บอวี
คุณมาแลกเอาถัง
ไอ พี
เอาถังนั่งมาแลกเอาถังนั่งถังมันพับลงมา
เออ
พับลงไปแล้ว
ทางความลงก็เลยเอาอันนี้
เวลังฟาดได้กับเด็กกันนี่ เลยดึงถังออกก็เลยเอามานั่งคนเดียวเพื่อน
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้ใหม่นะคะ
รถสองคันก็ได้มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่คลิปแรกที่เรารีวิวไป รถคันหนึ่ง อันนี้อีกคันที่สองคันที่สามก็มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คันนี้เพิ่งขับมาถึงเมื่อวานครับประมาณ ห้าโมงเย็นครับผมขับมาถึงเมื่อวานห้าโมงเย็น รถคันนี้เป็นรถบัส สิบสองเมตร ทรงนางพญาตูดโด่งนะครับทรงนางพญาตูดโด่ง คัสซี่นิสสันนะครับคัสซี่นิสสันคัสซี่ใหญ่นะครับนิสสันคัสซี่ใหญ่ คือรถสามคัน เราทำการขับมาสองคันลากมาคันหนึ่ง ซื้อกับเจ้าของคนเดียวกันนะครับ สามคันนี้ซื้อที่เดียวกันเลย เป็นรถสิบสองเมตรทั้งหมดเป็นคัสซีนิสสันทั้งหมด แต่ว่าน่าอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นเครื่องนิสสัน พี อี เทอร์โบท่ออ้อมอีกสองคันน่าจะเป็นเครื่อง ฮีโน่ อี พี วัน นะครับ อี พี วัน เทอร์โบ บริษัท วิชาญชัยรัตน์จำกัดนะครับ คันนี้ป้ายพิษณุโลกนะครับคันนี้ป้ายพิษณุโลกป้ายสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามเก้าแปดพิษณุโลกนะครับ กล้าสำรวยนะครับผม เป็นรถบัสพัดลม คือขับมาผมว่าจะเอาเข้าเก็บตรงนี้นะครับ เข้าเก็บตรงนี้แล้วก็ พอขึ้นไปสตาร์ท แบตไม่มีไฟนะครับก็เลยเอาโฟล์คลิฟต์มาพ่วงดู นี่เป็นรถบัสพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเฟืองท้ายกันเลยว่าเป็นเฟืองท้ายตัวไหน หน่วยเดียวนึงต้องมีไฟเนาะ อันนี้เป็นเฟืองท้าย Hino แซด เอ็ม นะครับ Hino แซด เอ็ม เป็นยางแม็ก เป็นกระทะแม็กยางเรเดียนนะครับผม กระทะแม็กยางเรเดียน ขอบยางก็ สองเก้าห้าทับแปดศูนย์ อาร์ สองสองจุดห้า นะครับ สภาพยางก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับทั้งสองเส้นเลย เป็นเบรกน้ำมันนะครับอันนี้เป็นเบรกน้ำมัน ผมก้มดูแล้ว พาไปดูสภาพยางฝั่งโน้นดู อันนี้ล้อหลังฝั่งขวานะครับ ล้อหลังฝั่งขวา สภาพยางก็เท่าๆกันเลยนะครับไม่สวยเท่าไหร่ ใช้เป็นกระทะแม็กยางเรเดียน สองเก้าห้าทับแปดศูนย์ อาร์ สองสองจุดห้า เหมือนเดิม เบรกน้ำมันเฟืองไทย Hino แซด เอ็ม นะครับ คัสซีนิสสันตัวนี้ ผมพาดูไปดูคันหน้ากันเลย อันนี้กำลังทำการพ่วงแบตนะครับพ่วงแบตเตอรี่อยู่ คานหน้าก็เป็นของ ของฮีโน่เลยนะครับคานหน้าเป็นของฮีโน่เลย ใช้เป็นยาง สองเก้าห้าทับแปดศูนย์ อาร์ สองสองจุดห้า ยางหน้าก็พอใช้ได้ครับยางหน้าพอใช้ได้ยางหน้าดอกเยอะอยู่ เป็นคานหน้าเป็นเบรก เบรกน้ำมันเหมือนกันนะครับดุมหน้า ระบบเบรกครับระบบเบรกทิฟฟี่ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับพวงมาลัย power ระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power คันนี้เราทำการขับมานะครับเราทำการขับมา เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนกันเลย ดูภายในแล้วก็ดูเครื่องกันเลยนะครับ บ่ติดบ่หัวหน้า แบตบ่มีไฟเลยตีเนี่ย เราจะทำการ ขับเข้าซองเข้าอู่นะครับ อันนี้โดยช่างวาสุกี ภายใน อันนี้ช่างแหลมสิงห์ เดี๋ยวผมขึ้นพาไปดูด้านบนหลังจากที่ช่าง กำลังเปลี่ยนแบตพ่วงแบตยกแบตขึ้น เราจะทำการขับเข้า ตรงนี้นะครับเนี่ย ขับเข้าตรงนี้ <coughs> โอ้เดี๋ยวพาดูเบาะ พาดูภายใน เผื่อมีลูกค้าอยากไปทำรีสอร์ททำร้านทำอะไร โอ้เบาะไม่สะอาดนะครับน่าจะเป็นรถจอดละเบาะดำเลย เป็นพื้นปีเนียมนะครับ เป็นพื้นปูปีเนียม น่าจะด้านล่างน่าจะเป็นไม้แล้วก็ปีเนียมปูปูไม้อีกทีหนึ่งทับไม้อีกทีหนึ่ง เบาะเป็นเบาะสองสองนะครับเบาะไม่สะอาดแล้ว ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะรถจอดนะครับรถไม่ได้วิ่งรถจอดแต่ว่ารถขับมาได้ เครื่องดีเกียร์ดี เบรกใช้งานได้ เราก็เลยทำการขับมานะครับ ภายในด้านบนจะเป็น เหล็กซิ่งเหล็กซิ่งครับ อะไรขวางเนี่ย เดินไปไม่ได้แล้ว มีประตูขึ้นลงสองทางนะครับ ไปดูเครื่องกันเลยครับไปดูเครื่องกันเลย ตัวนี้เป็นคัสซีนิสสันคัสซีใหญ่ ทะเบียนแจ้งจอดนะครับ คัสซีนิสสันทั้งสามคันเลย ว่าเดี๋ยวผมดูเครื่องอ่ะ อุ๊บ อุ๊บ อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องฮีโน่นะครับฮีโน่ ฮีโน่หกสูบ อี พี วัน หรือว่า อี พี หนึ่งร้อย Intercooler Turbo นะครับ Intercooler Turbo เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถขับได้วิ่งได้ ทะเบียนแจ้งมเจ็ดเก้าครับผม หาปอกแป๊กเห็นไปสั่ง
ว่าปอกแป๊กมันอยู่ใส่แล้วมันใส่ปอกแป๊กมาแล้ว
ระบบโทรทัศน์เครื่องเสียงไม่มีนะครับรถคันนี้โทรทัศน์เครื่องเสียงไม่มี หมู่บ้านอันนี้ทับตีนใครโอ้ใครว่ามันแค่ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันที่สองแต่คันนั้นเราทำการลากมาเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู คันที่สองกันเลย รถสีข้าว อันนี้ผมเอาขึ้นมาจอดด้านบนนะครับ คันนี้ก็เป็นรถสิบสองเมตรเหมือนกันนะครับ เป็นรถ ยาวสิบสองเมตร เป็นทรงนางพญา ตูดโด่งเหมือนกันครับทรงนางพญา นี่นะครับ หน้าตาแต่คันนี้เราทำการลากมานะครับ นี่ถ้าคันไหนลากมาจะเป็นหน้ายุบอย่างนี้นะครับ นี่ ทำการเข็นมา ก็บริษัทเดียวกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับบริษัทวิชาญชัยรัตน์จำกัดนะครับ ป้ายทะเบียนสามศูนย์เหมือนกันทะเบียนแจ้งมาเจ็ดเก้าเหมือนกันคัสซีนิสสันเหมือนกันนะครับคัสซีใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปดูเฟืองท้ายก่อนเลยอันดับแรกนะครับดูเฟืองท้ายคานหน้าแล้วก็ระบบเบรกแล้วก็ขึ้นด้านบน ดูภายในดูเครื่อง ก็ถือว่า สัดเสร็จการดู ต้องดูเป็นขั้นตอนนี้นะครับถ้าเรา ทำการลากมาเราจะถอดเพลาข้างออกอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันลากสะดวกง่ายขึ้นรถมันจะว่างไปหมดเลยถ้าเราถอดเพลาข้างครับ ไม่ต้องถอดเพลากลางก็ได้ถ้าง่ายดีก็ถอดเพลาข้างด้านนอกเลยนะครับ เป็นกระทะแม็ก ใช้เป็นยางเรเดียนนะครับผม เดี๋ยวผมต้อง ดูโลโก้ฝั่งโน้นว่าเป็นเฟืองท้ายตัวไหนถ้าไม่มีโลโก้ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ <laughs> ใช้เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ สองสองจุดห้า นะครับยางเรเดียนยางแข็งแล้ว ยางเส้นนอกนี่ไม่สวยนะครับหล่นแล้วแต่ว่าเส้นในเนี่ยยางสวยครับเส้นใน อ่ะไปดูล้อหลังฝั่งโน้นกันเลย สีสันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับเป็น มันมันคล้ายๆรถจอด ก็รถจอดละ น่าจะรถจอด คันนี้ ดูดุมหลังฝั่งซ้ายล้อหลังฝั่งซ้าย โอเค อันนี้เป็นเฟืองท้ายของ Hino แซด เอ็ม นะครับผม Hino แซด เอ็ม Hino แซด เอ็ม เบรก เบรกน้ำมันนะครับเบรกน้ำมัน ใช้เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ นะครับ สิบเอ็ด อาร์ สองสองจุดห้า นะครับ ยางก็ มีรอยแตกรอยอะไรแล้วครับ ยางน่าจะนานปีแล้วแต่ว่าดอกเยอะอยู่ นะคัสซีใหญ่นะครับตัวนี้คัสซีใหญ่ คัสซีนี่สันใหญ่ด้วย น่าจะหน้าสิบนะครับตัวนี้หน้าสิบ หน้าสิบขึ้นอยู่แล้วใหญ่ คานหน้าคานหน้า เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเป็นคานหน้ารุ่นไหน ตัวนี้ <coughs> ดูภายใน อ้าว ตัวนี้เป็นคานหน้าของ Isuzu นะครับคานหน้าของ Isuzu ตัวนี้คานหน้าของ Isuzu ดอกยางก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น ขอบยาง สิบเอ็ด อาร์ สองจุดห้า เหมือนกันแต่ว่ายางนี้มันนานแล้วครับ มันแตกนานแล้วน่าจะ ใช้ไม่กล้าใช้ อันตราย แตกหมดแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นพาไปดูด้านบน อู้ ดินทราย มีประตูขึ้นลงสองทาง โอ้ ตัวนี้เครื่อง จะเปิดยังไงเนี่ยรกจังเลย อันนี้ก็เป็นระบบเบรกทิฟฟี่เหมือนกันนะครับระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ เปิดไม่ได้ครับมีเหล็กทับอยู่เปิดไม่ได้เลย แต่ว่าก็รู้อยู่นะครับเครื่องเป็น อี พี หนึ่งร้อย Turbo Intercooler นะครับเนี่ย แต่ว่ารถคันนี้ เขาถอดปั๊มลมออกไปซ่อม ตัวนี้ถอดปั๊มลมออกไปซ่อมนะครับ อี พี หนึ่ง เครื่องมีใบคุม มีทะเบียนทุกตัวนะครับ ด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ครับเดินไปไม่ได้ติดตรงนี้ มันต้องได้ข้ามเบาะเดินไป เบาะ ไม่สะอาดมันเป็นรถจอดแล้วครับ รถจอด อันนี้มีโทรทัศน์ด้วยครับอันนี้มีโทรทัศน์แต่ว่าลำโพงไม่มี อะไรนี่ เจ วี ซี เปิดยังไงนะ โอ้ ช่องเทปช่องอะไร ร้อนเลยครับวันนี้ร้อนแต่เช้าเลย ฝั่งนี้เดินไปไม่ได้ ลงก็ได้ โอ้ย นี่นะครับพวกนี้เราก็จอด รอชำแหละรอขายเป็นคันอยู่นะครับ คันไหนไม่ได้ขายเป็นคันเราก็ชำแหละนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านหลังด้านหลัง ถ้ารถจอดมันก็จะประมาณนี้ครับมันมันไม่ค่อยสะอาดถ้ารถจอดเนาะมันไม่เหมือนกับรถใช้งานครับผม ก็มีฝุ่นมีอะไรเกาะเกอะเต็มไปทั่ว เบาะก็ดำหมดไปแล้ว โอเคนะครับ ก็รีวิว ให้ดูก็จะประมาณนี้นะครับผม รถสามคัน เมื่อวานผมลงคลิปคันหนึ่งแล้วก็ อีกวันนี้ผมจะลงคลิปสองคันเป็นคลิปเดียวกันเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับและก็กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ